สวัสดีนะครับนักเรียนที่น่ารักของครูกิตทุกคนวันนี้พบกับครูกิตอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ครูก็นำเรื่องคำสมาสสนธิมาให้นักเรียนได้เรียนกันนะครับ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำสมาสกันก่อนนะครับคำสมาสหมายถึงคำที่สร้างขึ้นใหม่ จากภาษาบาลีและสันสกฤตอย่าลืมนะครับว่าคำบาลีและสันสกฤตเท่านั้นนะครับนักเรียน เพื่อให้มีคำใช้มากขึ้นนั่นเองครับ คำสมาสแบ่งเป็นสองประเภทนะครับนักเรียน หนึ่ง คำสมาสแบบสมาสและสองคำสมาสแบบสนธิ เรามาทำความเข้าใจในแบบที่หนึ่งกันก่อนนะครับแบบที่หนึ่งคำสมาสแบบสมาสเป็นคำบาลีและคำสันสกฤตเท่านั้น แปลจากคำหลังไปหน้าไม่ปรากฏรูปสระอตรงกลางคำอ่านต่อเนื่องเสียงกันแม้จะไม่ปรากฏรูปสระ คำที่มีคำอื่นมาผสมกับคำบาลีสันสกฤตไม่นับเป็นคำสมาสนะครับ คำสมาสแบบสมาสมักมีคำลงท้ายด้วยคำว่าศาสตร์ภาพศิลป์วิทยา ศึกษา กรรม คำสมาสแบบสนธิแบ่งเป็นสามวิธีด้วยกันนะครับนักเรียน หนึ่ง แบบสระสนธิสองแบบพยัญชนะสนธิสามแบบนฤคหิตสนธิคำสมาสแบบสนธิจะเป็นการเชื่อมคำเข้าด้วยกันนะครับ คำสมาสแบบสนธิวิธีที่หนึ่งคือสระสนธิ ตัดสระท้ายของคำแรก ใช้สระแรกของคำหลังเช่นหิมะกับอะไรเป็นคำว่าหิมาลัยวระกับโอกาสเป็นคำว่า วโรกาส คำสมาสแบบสนธิวิธีที่สองคือพยัญชนะสนธิ ให้เปลี่ยนคำว่ามนัสเป็นมโนเช่นมนัสกับธรรมเป็นมโนธรรมเปลี่ยนคำว่ารหัสเป็นระโหเช่นรหัสกับฐานเป็นระโหฐานเปลี่ยนคำว่าศิรัตเป็นสิโรเช่นศิรัตกับเวทเป็น สิโรเวท ให้เปลี่ยนคำว่าทุสักเป็นธุระเช่นทุสักกับชนเป็นธุรชนเปลี่ยนคำว่านิสักเป็นนิระเช่นนิสักกับคุณเป็นนิรคุณ คำสมาสแบบสนธิในวิธีที่สามนฤคหิตสนธิต้องใช้ตารางพยัญชนะวรรคประกอบ หากสนธิกับวรรคกะให้เปลี่ยนจากนฤคหิตเป็นงองูเช่นนฤคหิตกับกรเป็นสังกรนฤคหิตกับเกตเป็นสังเกตนฤคหิตกับขานเป็น สังขาร หากสนธิกับวรรคจะให้เปลี่ยนจากนฤคหิตเป็นยอหญิงเช่นนฤคหิตกับจรเป็นสัญจรนฤคหิตกับชาติเป็นสัญชาตินฤคหิตกับยาเป็น สัญญา หากสนธิกับวรรคตใหญ่ให้เปลี่ยนจากนฤคหิตเป็นนอนเอนเช่นนฤคหิตกับฐานเป็น สันฐาน หากสนธิกับวรรคตะเล็กให้เปลี่ยนจากนฤคหิตเป็นนอนหนูเช่นนฤคหิตกับโดดเป็นสันโดษนฤคหิตกับนิวาสเป็น สันนิวาส หากสนธิกับวรรคป่าให้เปลี่ยนจากนฤคหิตเป็นมอม้าเช่นนฤคหิตกับบัตรเป็นสมบัตินฤคหิตกับภพเป็น สมภพ หากสนธิกับเศษวรรคให้เปลี่ยนจากนฤคหิตเป็นงองูเช่นนฤคหิตกับวรเป็นสังวรนฤคหิตกับหอนเป็น สังหรณ์ นักเรียนเห็นไหมล่ะครับ หากเราทำความเข้าใจเรื่องคำสมาสสนธิไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดนะครับ หลังจากที่นักเรียนได้รับความรู้เรื่องคำสมาสสนธิไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากนั้นนักเรียนลองทำแบบฝึกที่ครูได้เตรียมเอาไว้ให้ลองดูซิว่า เราสามารถเข้าใจเรื่องคำสมาสสนธิมากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับเรื่องนี้ครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนักเรียนที่น่ารักของครูทุกคนนะครับ สวัสดีครับ